สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาชม หนุ่มตี๋แพ็คคู่ครับ เดินทางจากแดนมังกร หรือว่าจากแดนแผ่นดินใหญ่ <laughs> บุกเมืองสยามครับ SANY SY 200C กับ SANY SY 215C Super ACE โอ้ พูดถึงสองรุ่นนี่ก็ กำเนิดเกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่ ทั้งคู่นะครับ เดินทางบุกเมืองสยามแล้วก็มาอยู่ที่เมืองบุรีรัมย์ สวดทรงองค์เอวก็ มา หล่อทั้งคู่แล้วครับ แต่ว่าค่าตัวนั้น 200C จะถูกกว่า 215C Super ACE จะค่าตัวจะสูงกว่านะครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับ มิตซูบิชิ 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดมาได้ 158 ตัวครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที เป็น common rail ครับนะ ก็จะประหยัดเชื้อเพลิง ส่วนปั๊มนั้น 200C นะ K3V ครับ ส่วน 215 215C Super ACE จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่น้อง จะอยู่ข้างในนู้น ที่อยู่ติดผมนี่คือ 200C K7V ครับ ตัวเดินคายาบ้านะครับ คายาบ้า คายาบ้านะพี่น้อง เป็นภาษา ญี่ปุ่นนะ แต่ว่าบางท่านก็ เออ มีด้วยเหรอ เขาอาจจะไม่เข้าใจนะ FC ที่ดูอยู่หรือบางท่าน คายาบ้านะครับ มันอาจจะอ่านว่าภาษาอังกฤษนี่ คายาบ้า คายาบ้านะครับ แต่ผมก็เรียกให้ขำๆฮาๆหน่อยนะครับ คายาบ้าก็มีตัวเดิน มีมอเตอร์ มอเตอร์รถเกี่ยวข้าวนะครับ คายาบ้าหรือว่าปั๊มต่างๆนะครับ ซึ่งผลิตที่ญี่ปุ่นนะ ก็เอามาจับใส่กับ SANY ส่วน ในเก๋งนะครับ ก็กว้างขวาง แอร์เย็น จอทัชสกรีนนะครับ จอทัชสกรีน บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก บุ้งกี๋ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ช่วงล่างไบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 2 แต่ว่าถ้าเป็น ACE หรือว่า 215 Super ACE นั้น โรลเลอร์ 8 ตัวครับนะ คล้ายๆ LC แต่เพียงแต่ไม่ได้เติมนะครับ ACE ก็ A Advanced C Control E Electronic คือระบบ มีระบบไฟฟ้านะครับ เหมือนมี power ถ้าเป็นรถเราก็ขับ power นะครับ คือจะพลังงานไฟฟ้าจ่ายล่วงหน้าไป นะครับ ก็จะขับเบา ส่วน 200C นั้นอาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่า ค่าตัวเขา 3,900,000นะครับ สำหรับ 200C 215C Super ACE นั้นก็อาจจะ 3 ล้านกลางๆนะครับ กระบอกสีดำ boom arm นี่ก็ น้ำหนักนี่จะเบาครับนะ 200C เบากว่า 215C นะก็เลยเอาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่นะครับ ก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะ ใหญ่ๆก็มี เล็กๆก็มีใหญ่ๆก็มีครับ โอ้ มีตัว บูลโดเซอร์ครับนะ อยู่นู่นครับ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะ พาพี่น้องไปชมกันนะครับ มีบูมยาวด้วยพี่น้องเป็นโคมัสึรุ่น 7 อยู่นู่น ก็ ลอกบ่อเก่า เดี๋ยวต้องทอยดินขึ้นมาแล้วก็ รถดำวิ่งไปเทครับนะ ใช้10 ล้อ ส่วนการดาวครับนะการดาวรถขุดก็ประมาณ 10% โอ้ก็ถือว่านี่เขา เป็น ช่วยเหลือประชาชนนะครับเป็นถ้าพูดง่ายๆก็คือ กองทัพไทยครับนะ <laughs> เอาเขียนข้างหลังนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับกองบัญชาการ กองทัพไทยช่วยเหลือประชาชนนะครับ ก็ ตรงไหนที่เดือดร้อนเรื่องน้ำนะครับ ไม่มีน้ำใช้หมู่บ้านไหนไม่มีน้ำประปา ก็อาจจะมาทำให้ครับนะก็มาทำให้ เพื่อได้น้ำใช้อุปโภคบริโภคครับ ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านเรานะครับอันนี้ก็คือ เราสู่กันฟังนะพี่น้อง ก็จะได้มีน้ำใช้ ถ้ามีน้ำใน ชาวบ้านหรือประชาชนก็จะอย่างต่างจังหวัดเนาะอำเภอ เรามีแหล่งน้ำมีอ่างน้ำมีเขื่อน ก็จะไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปทำงานกรุงเทพนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรามีน้ำแล้วก็ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ทำเกษตรก็อยู่ได้ครับเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องมีน้ำนะครับ น้ำนี่เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ ขาดอย่างอื่นขาดได้นะพี่น้องถ้าขาดน้ำในอาทิตย์เดียวนี่ ไปบ้านเก่าเลยนะจะบอกให้นะครับน้ำนี่สำคัญใครบอกว่าไม่สำคัญนะ โดยเฉพาะน้ำดื่มนะ อันนี้ก็เอาไปดื่มได้ครับกรองก็อาจจะดื่มได้แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้กันใช้อุปโภคนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้บริโภคนะส่วนใหญ่ แต่ถ้าทำการกรองก็ได้ครับนะ แล้วเครื่องจักรหนักก็มีบทบาทพี่น้องมีบทบาทในการทำนะครับขุดลอกอ่างห้วยหนองคลองบึง พัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับ แล้วก็มี บทบาทเรื่องรถขุดเข้ามาเยอะครับในเมืองไทย ถ้านับนี่20 กว่าค่ายนะ ที่เข้ามาโดยเฉพาะที่มาจาก แดนแผ่นดินใหญ่ครับหรือว่า Made in China นี่มาเยอะ ซึ่งทำให้วงการรถขุดนั้นต้องมาปรับ เรื่องค่าตัวครับนะ เพราะว่าค่าตัวนั้นไม่แรงครับ ทำให้เซียนรถขุดหรือว่านักเลงรถขุดก็ได้เลือกใช้ครับนะ แต่สมัยก่อนเนี่ยต้องไม่ค่อยมีโซเชียลก็จะ โอ้ รถจะแพงนะ รถขุดแพงนะครับ มีไม่กี่ค่ายที่ทำขึ้นมา ปัจจุบันนี้ออกเยอะครับนะ คลอดมาเยอะ ก็ SANY ก็เป็นรถขุดที่มาอยู่เมืองไทยทำตลาด 5-6 ปีครับนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ เป็นรถขุดที่ฉีกให้รู้ว่าต้นทุนหรือว่าค่าตัวไม่แรงครับนะ แต่ราคาจับต้องได้นะ ก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับนะ สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งก็ทุกค่ายจะมีข้อดีข้อเสียเนาะ มีข้อดีข้อเสีย เพียงแต่เรานั้นปรับปรุงแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆ ให้รถขุดนั้นมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความอึดความทนในการทำงานนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้อง หรือว่าเซียนรถขุดครับ SANY 200C นะครับ ท่านใดที่จะเล่นรถขุดก็ต้องศึกษาดีๆเหมือนกันพี่น้อง เพราะว่าไม่ใช่ราคาบาท 2 บาท เป็นล้านนะครับ <laughs> นี่ผ่อนเสร็จก็ 3 ล้านต้นๆนะ ก็ต้องคิดให้ดี รถขุดนั้นเป็นเช็คนะครับ เป็นเช็ค ส่งกันทางกระแสรายวันนะครับ เป็นแบงก์ อาจจะไม่ได้ส่งตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะพี่น้อง อันการดาวน์เสร็จ 10% เนาะ 10% 20% แล้วแต่ เช็คเครดิตบัญชีดำบัญชีแดงแล้วแต่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะให้ส่งถึงส่ง 48 งวดก็คือ 4 ปี ไปจนถึง 60 งวดคือ 6 ปีเนาะ แล้วก็มีบางค่ายปัจจุบันรู้สึกว่าจะมีบางค่ายให้ 84 นะ ก็ว่ากันไปพี่น้อง อาจจะไปเรื่อยๆครับ เจอดินเหนียวหนืด SANY K3 กับ K7 215C Super ACE นะครับ กับ 200C สนใจก็สอบถามได้ครับ 0982723752 หรือว่าเข้าไปดูเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่า YouTube ครับ ก็ปรึกษากันได้พี่น้อง ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะ ยกเว้นเรื่องเงินพี่น้อง ว่าซาน เอ้า ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ